สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัวเด้อจ้ะ ก็จะมาแนะนำตัวจ้ะ เพราะว่าบางคนก็ถามกันมาเยอะจ้ะ ว่าอ้อเป็นคนโคราชไหม ทำไมพูดโคราช หนูชื่ออ๋อจ้ะ ชื่อพ่อแม่ตั้งให้จ้ะ ชื่ออ๋อ แล้วก็ทำไมถึงชื่ออ้อได้ เพราะว่าแฟนออกเสียงอ๋อไม่ได้จ้ะ แล้วก็เพื่อนๆก็เรียกอ้อเนาะ อ้อก็เลย เออ อ้อ ตามเพื่อนๆ แต่จริงหนูชื่ออ๋อเด้อจ้ะ อ้อมาอยู่ฟินแลนด์ปีนี้เป็นปีที่ 12 จ้ะ อ้อไปๆมาๆเนาะ อยู่ฟินแลนด์ครึ่งนึง อยู่เมืองไทยครึ่งนึงจ้ะ ไม่ได้อยู่ที่นี่ทั้งปีเลยจ้ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดขายเป็นอาชีพจ้ะ เก็บผลไม้ขาย เก็บเห็ดเก็บผลไม้มีแค่ปีละ 3 เดือนเองจ้ะ มันก็ไม่ได้ออก มันไม่ได้ออกหมดทุกปีจ้ะ เพราะว่ามันเป็นเฉพาะหน้าร้อนเนาะ พอหน้าหนาวมาหิมะตกมาก็ไม่มีอะไรแล้วจ้ะ ก็จะมีแต่ความหนาวความเยือกเย็นเข้ามา แล้วอ้อกับแฟนก็จะหนีกลับเมืองไทยจ้ะ หน้าร้อนก็มาทำงานอีกจ้ะ บางคนสงสัยเนาะ ทำไมอ้อเก็บได้ทุกวัน คืออ้อเก็บเป็นอาชีพเลยจ้ะ อ้อทำงาน เริ่มทำงานปีนี้จ้ะ ทำงานป่าไม้ อ้อไปทาบกิ่งต้นไม้ ถอนหญ้า ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ ต้นสน ต้นสนแบบนี้เลยจ้ะ เป็นที่ทำงานของแฟนจ้ะ ก็ทำแค่ 2 เดือนแล้วก็มาเก็บผลไม้ เก็บเห็ดขายจ้ะ อ้อก็เก็บขายเป็นอาชีพ แล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูความสวยงามของเห็ดเนาะ ทำไมถึงได้มาทำ YouTube อ้อนั่งดูคนนั้นคนนี้เขาทำ YouTube แล้วจ้ะ อ้อก็คิดว่า เออ เขาทำ YouTube เขามีรายได้เนาะ ก็อยากลองเบิ่ง มันจะได้เงินจริงๆไหม ส่วนได้มากได้น้อยนะ อ้อไม่ได้ซีเรียสเรื่องรายได้จ้ะ เพราะว่าได้จักพันสองพันมันก็เป็นกำไรชีวิตเนาะ ความคิดของอ้อน่ะ ไม่คิดว่า เออ คนจะมาดูเป็นหมื่นเป็นแสน อ้อไม่ได้คิดเลยจ้ะ แต่อ้ออยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูความสวยงามของฟินแลนด์ แล้วก็เห็ดสวยๆที่อ้อได้เจอมา แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่อ้อภูมิใจจ้ะ คนที่ดูอ้ออยู่ก็คือแม่จ้ะ แม่หนูดูอยู่ แม่หนูดูคลิป เออ ลูกสาวเก็บผลไม้เหนื่อยกันเนาะ ลูกสาวเก็บเห็ด เนี่ย สิ่งที่ออภูมิใจที่ออได้ทำ YouTube จ้ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเห็ดที่นี่สวยมาก อ้อไม่ใช่ที่จะมาแต่งตัว มาถ่ายคลิปอย่างเดียวจ้ะ คืออ้อทำงาน อ้อออกจากบ้าน 7 โมงเช้า เก็บเห็ด แล้วก็เย็นทำความสะอาด สักประมาณทุ่มหนึ่งนะจ๊ะ อ้อก็ออกไปขายเห็ด อ้อขายทุกวันจ้ะ อ้อไม่มีการเก็บสต็อกเอาไว้ ก็ทำมาแบบนี้ตลอดเลยจ้ะ แต่ว่าเห็ดปีนี้ฟลุกมากๆ เลยจ้ะ หลายหลายหลายจริงๆ ตามที่พี่ๆ พี่น้องเนาะ พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันนั่นแหละจ้ะว่าเห็ดอ้อเยอะขนาดไหน ขอบคุณทุกแรงใจที่เข้ามาชมอ้อเด้อ อ้อก็จะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆ บางครั้งก็จะไม่ถูกใจทุกคนเด้อจ้ะ บางครั้งก็อยากได้ บางคนก็อยากให้เก็บเห็ดอย่างเดียว ไม่อยากตัดขา บางคนอยากให้ตัดขาไปด้วย เอาอย่างงี้ดีกว่าเนาะ เอาตามใจอ้อนี่แหละจ้ะ อ้อเก็บให้ดูยังไงก็ดูอย่างนั้นเถอะเด้อจ้ะ เพราะว่าอ้อตามใจทุกคนไม่ได้ดอกจ้ะ อ้อก็ทำ YouTube ได้ 1 ปีกว่าๆ แล้วจ้ะ ก็อยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูความสวยงามเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรให้ทุกคนได้ฟัง <laughs> พูดไม่ค่อยเก่ง เก็บเห็ดก็ไม่ค่อยพูด <laughs> เก็บเห็ดอ้อไม่ค่อยพูดดอกจ้ะ เพราะว่ากรี๊ดก็ไม่ค่อยกรี๊ดจ้ะ อย่ามาหวังให้หนูกรี๊ดเลยจ้ะ หนูกรี๊ดเขาไม่เป็นดอกจ้ะ เห็ดเคยเห็นหลายๆ ก็มันกรี๊ดไม่ออกจ้ะ เพราะว่าเราเคยเห็นเนาะ เราเคยเก็บมา เคยเห็นกลุ่มใหญ่ๆ อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยแบบว่ากรี๊ดไม่เป็น แล้วก็พูดมากในคลิปก็รู้สึกเบื่อจ้ะ เบื่อเจ้าของว่า เออ พูดอยู่ร่ำรี้ร่ำไร เราเก็บดีกว่า คิดถึงคนที่เขาอยากดูเห็ด เขารำคาญเสียงเราพูดทุกช็อตทุกช็อต เพราะว่าอ้อเก็บเห็ดวันละสี่ห้าป่า อ้อก็ตัดป่าละคลิปละคลิปละคลิปเนาะ เพราะว่าถ้าอ้อเอามารวมกันเนี่ย เห็ดมันเยอะ อ้อมารวมกันนู่นแหละ 3-4 ชั่วโมงนู่นแหละจ้ะ คลิปหนึ่ง คลิปหนึ่ง อ้อไม่เคยเอาคลิปมาซ้ำกันจ้ะ อ้อตัดเสร็จอ้อลบทิ้ง เพราะว่าเมมโมรี่อ้อจะเต็ม อ้อไปป่าใหม่ อ้อถ่ายป่าใหม่จ้ะ อ้อไม่เคยที่จะเอาคลิปเก่ามารีไซเคิล ไม่มีเลยจ้ะ ไปดูได้เลย เสื้อตัวเก่า มีดอาจจะเหมือนเดิม แล้วก็ถุงมืออาจจะสีเดิม แต่เห็ด คุณสังเกตได้เลยค่ะ เห็ดไม่เหมือนเดิม มีคนคอมเมนต์ว่าอ้อมาเนาะ อ้อก็เลยอยากให้ทุกคนได้ รู้ว่าอ้อไม่เคยคลิปซ้ำ คนไหนที่เข้ามาดูอ้อ เขาจะรู้จ้ะว่า ไม่มีคลิปซ้ำเลย ไม่มีเห็ดซ้ำกันเลย คือจะไปหน้าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย ไม่มีกลับมาแบบซ้ำ อะไรประมาณนี้แหละจ้ะ อ้อก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้ฟังเนาะ <laughs> ลืมไป ลืมอธิบายเรื่อง อ้อเป็นคนสระแก้วด้วยจ้ะ อ้อไม่ใช่คนโคราช สระแก้วบ้านเองนี่แหละจ้ะ อ้อพูดโคราชเป็นตอน อ้อ ญาติปู่ย่าตาทวดเนาะ ปู่ย่าตายายทวด รุ่นทวด รุ่นทวด ย้ายถิ่นฐานมาอยู่แซออจ้ะ เพราะว่าเขาย้ายมา แล้วก็มาปลูกบ้านสร้างเรือนอยู่หมู่บ้านแซออจ้ะ แซออ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนี่แหละจ้ะ พูดโคราชกันหมดหมู่บ้านเลยจ้ะ คลิปนี้อ้อก็ขอลาเพียงแค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม แล้วอ้อก็จะมีรูปภาพสไลด์ให้ทุกคนได้ดูจ้ะ อ้อถ่ายมาจากฝีมือของอ้อเองเด้อ ความสวยงามของเห็ด ให้ทุกคนได้ชม บ๊ายบายจ้ะ เจอกันคลิปหน้า เอ้ย เจอกันปีหน้าฟ้าใหม่เด้อจ้ะ บ๊ายบาย
สาวแซร์ออ in ฟินแลนด์ อยากจะชวนแฟนๆ ไปเก็บเห็ดด้วยกัน เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวัน ขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซร์ออ มี KFC หลายคนก็ถามว่าสาวอ้อคนงาม ทำไมถึงผิวดำ เมื่อก่อนผิวไม่เป็นอย่างนี้ ขาวเหมือนสำลีนะ แม่สาวแซออ เข้าป่าไปเก็บเห็ดที่ต้องการ ดันตกเตาถ่านผิวเลยดำปี๊ดปี๋ เรื่องสีผิวอย่าไปใส่ใจ ขอแค่ข้างในขอให้เป็นคนดี เข้าป่ามีอันตรายมากมาย ไม่กลัวหรือยังไงนะจ๊ะแม่สาวแซออ ข่มขืนแล้วค่ะ ไม่กลัวหรือไง ข่มขืนแล้วค่ะสาวแซออไม่กลัว แต่ที่อ้อกลัว กลัวฆ่าแล้วลืมข่มขืน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมา โป้งขึ้นก็ขอบคุณขอบใจ โป้งคว่ำก็ไม่เห็นเป็นไร จะพัฒนาต่อไปนะจ๊ะแม่สาวแซออ มี KFC หลายคนถามมาว่าสาวอ้อนั้นนาทำไมถึงผิวดำ เมื่อก่อนผิวไม่เป็นอย่างนี้ เขาเหมือนสำลีนะจะไม่สาวแซออ เข้าป่าไปเก็บเห็ดที่ต้องการดันตกเตาถ่านผิวเลยดำปีดปี เรื่องสีผิวอย่าไปใส่ใจขอแค่ข้างในขอให้เป็นคนดี เข้าป่ามีอันตรายมากมายไม่กลัวหรือยังไงนะจ๊ะแม่สาวแซออฆ่าข่มขืนไม่กลัวหรือไง ข่มขืนแล้วฆ่าสาวแซออไม่กลัวแต่ที่ออกกลัวกลัวฆ่าแล้วลืมข่มขืนขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมา โป้งขึ้นก็ขอบคุณขอบใจ โป้งความก็ไม่เห็นเป็นไรจงพัฒนาต่อไป นะจ๊ะแม่สาวแซออ เป็นไงครับผมปรบมือ สุดๆ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ
จากบ้านแชวจากแม่ที่รอคอยทางท่องคำว่าสู้อยู่ทุกก้าวย่างบนเส้นทางที่ยังยาวไกล มาอยู่ฟินแลนด์ดินแดนอันศรีวิไลคิดถึงหน้าแม่แล้วน้ำตาไหลลูกอยากกลับไปแช่ออ สาวแซวลบคำว่าท้อจากใจไม่รู้อีกนานเท่าไรจะได้กลับไปแซออ ลูกยังจำมัน ในวันจากน้ำตาไหลคลอสู้ทุกวันเพื่อฝันที่รอผู้สาวแซออลืมท้อจากใจ ถึงอยู่ต่างแดนแต่หัวใจไม่ลืมไทยแลนด์หากินอยู่ต่างแดนคิดถึงอ้อมแขนแม่นา หากลูกได้ดีจะกลับแชออคือคำสัญญา จะกลับมากอดแม่นานุนตักมารดาที่บ้านแชออ สาวแซร์ออคิดถึงถิ่นดินแม่นา ที่โรยใส่หัวเพื่อบอกใจเตือนตัวไม่ให้ลืมถิ่น ดินแดนแซร์ออ มาอยู่เมืองใหญ่ คิดถึงแม่นาน้ำตาไหลคลอ คิดเห็นหน้าแม่ที่เฝ้าคอยรอ ผู้สาวแซร์ออเลยท้อไม่เป็น ถึงอยู่แดนไกลแต่หัวใจไม่ลืมไทยแลนด์ หากินในต่างแดนคิดถึงอ้อมแขนแม่นา หากลูกได้ดีจะกลับแซร์ออคือคำสัญญา จะกลับมากอดแม่นา หนุนตักมารดาที่บ้านแซร์ออ จะกลับมากอดแม่นา หนุนตักมารดา ที่บ้านแซร์ออ